สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวนะคะ เป็นวิธีการทำแกงเขียวหวานแบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นเครื่องแกงใต้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเขียวหวานยอดมะพร้าวกันแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวกะทิกันก่อนนะคะ เป็นยอดมะพร้าวของเรานะคะ เราไม่ต้องเคี่ยวให้กะทิแตกมันนะคะ ค่ะ เราจะใส่พริกแกงเขียวหวาน ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ด ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปผสมกันเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยกะปินะคะ ยี่สิบ กรัมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดเครื่องแกงให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะคะ ค่ะ พริกแกงที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นพริกแกงใต้นะคะ ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเรานะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ เราจะผสมพริกแกงเผ็ดลงไปด้วยนะคะ อาจจะทำให้เครื่องแกงหรือว่าแกงเขียวหวานนะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ค่อยๆเติมน้ำกะทิตามลงไปอีกนะคะ เมื่อเราเคี่ยวน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ เราก็จะใส่หมูนะคะ ลงไปนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ก็จะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อหมูสุกดีแล้วคะ เราจะใส่ยอดมะพร้าวนะคะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหัวกะทินะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดเลยนะคะ ก็ตั้งต่อให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ ลูกป่ายอดมะพร้าวนี่จะสุกนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ก็เดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยอดมะพร้าวสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสชาติกันนะคะ เริ่มด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะคะ ทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ โรยด้วยใบโหระพานะคะ หนึ่งกำมือนะคะ ใบโหระพานะคะ ต้องกดให้จมๆลงไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบโหระพาจะดำได้นะคะ อืม สีสันนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ สุกหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำก็ง่ายด้วยนะคะ ไม่ยากนะคะ สูตรและวิธีการทำเดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ